วิธีล้างให้สะอาดก็คือเปิดน้ำแบบนี้นะครับ <laughs> แน่ <laughs> แต่ว่าคนล้างเนี่ยเปียก <laughs> ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดน้ำแรงๆแล้วก็ โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้ยเปียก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  เนี่ย สวยสวยสวย นะแล้วมันก็แห้งเลยฮะ คือมันก็แห้งเลยอะแห้งจริงๆมีผู้สนใจมาทำตามผมนะฮะ ถุงมือนี่ถอดก่อนก็ได้นะ <laughs> สวยสวยสวย เดี๋ยวพอมันหมุนแรงๆมันแห้งเลยอะ เหมือนปั่นผ้า โอ้โหเปียกแล้ว มันหมุนเรื่อยๆแล้วมันก็จะแห้ง ฟูแห้งแบบนี้นะครับ ผลงานของเรานะครับ น่ารัก